3มุมถ่ายรูปสยามสแควร์วันนี้อยู่กับนางแบบ น้องมิวครับ
มุมแรกมุมมหาชน ใครมาต้องถ่ายมุมนี้ครับที่ลานกว้างสยาม ฉากด้านหลังตึกจะเป็นอิฐแดง ถ่ายคนให้ตัวสูงผมจะย่อตัวลงครับ เข้าโหมดภาพถ่ายบุคคลหรือ Portrait Mode เลือกใช้แสงสตูดิโอทำให้ผิวนางแบบขาวขึ้น ตั้งค่า f 2.8 ล็อกโฟกัสที่ใบหน้า หลังจากนั้นให้นางแบบเดินมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ จะทำให้เราได้ท่าเดินที่ดูเป็นธรรมชาติ กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ ใครดูไม่ทันกด save คลิปไว้ครับ มุมที่ 2 เป็นหน้าร้านกระเป๋าแบรนด์ดัง ผมจะถ่ายในมุมตรงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะย่อตัวลง แล้วให้นางแบบเดินผ่านหน้าร้านตรงๆแบบนี้เลยครับ กดถ่ายรูปไว้ 2-3 รูป และนี่คือรูปที่ได้ มุมนี้ใครมาสยามก็ต้องถ่ายครับ มุมที่ 3 ถ้าไม่ถ่ายถือว่ามาไม่ถึงสยาม เป็นมุมกลางซอยยอดฮิต ผมจะตั้งค่าเหมือนมุมแรกนะครับ ให้นางแบบเดินมาบริเวณตรงกลาง ถ่ายมุมนี้หลัง 5 โมงแดดลงสวยมากๆครับ กดวัดแสงล็อกโฟกัสที่ใบหน้า กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ ถ่ายช่วงเย็นๆแสงกำลังสวยเลยครับ แต่ถ้าช่วงเย็นคนเยอะให้เพื่อนๆย่อตัวลงแบบแก้ปัญหาเรื่องถ่ายติดคนอื่นได้ดีมากครับ กดวัดแสงล็อกโฟกัสที่ใบหน้า กดถ่ายรูปมาและนี่คือรูปที่ได้ ใครกำลังจะไปสยามลองใช้3มุมนี้ถ่ายดูนะครับ
ความรู้ดีๆมีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดหัวใจกดติดตาม ไป